ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิด สายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่ที่ งานขุดลอกคลอง กันเหมือนเดิม เดี๋ยวพาไปชม ฝั่งทางนู้นนะครับ ทำการ เคลียริ่งนะครับสูบน้ำครับเตรียมทำการขุดนะครับ ก็เหลือประมาณ300 เมตรสุดท้ายแล้วนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ culvert เป็นตาน้ำนะครับตรงนี้ ฝั่งทางนู้นจะน้ำฝั่งข้างล่างนี่น้ำจะเยอะนะครับพี่น้อง เราก็จะ ขุดมาสุดแค่ตรงนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็ เริ่มทำการ ปรับเคลียริ่ง เพื่อทำการขุดลอก ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วนะครับอู้น้ำเยอะนะครับสูบ ถือว่าแห้งไปเยอะพอสมควรนะครับนี่ ฝั่งทางนี้จะเป็น โซนของรุ่น10นะครับ เป็นรุ่น10 Mark 10นะครับ Generation ที่10นะครับนี่โอ้ ฝั่งนี้นี่ ทำการขุดลอกไม่ลึกเท่าไหร่นะพี่น้อง ก็น่าจะประมาณ50เซนนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งครับ ตอไม้เยอะมากครับ มีปลาปะนอ นี่นะครับทำการเปิดน้ำครับ ให้มันไหลลงไปนู่น เอาทำไมเอียงแบบนั้นล่ะหัวหน้า ก็เป็นแบบนั้น อู้ น้ำขึ้นไวครับเพราะว่า เป็นเครื่องสูบ ซิ่งนะครับนี่ ท่อสูบซิ่ง ใช้เวลาสูบ ไม่นานนะครับเพราะว่า ว้า ปลาครับนู่นอยู่ข้างหลังครับโอ้โห อึ๊บอู้นั่นกระโดดขึ้นไปแล้วครับ ปึ๊บ เรียบร้อย นั่นเป็นไร โอ้น้ำลึกน้ำลึก นี่ ทำการ เปิดร่องน้ำมานะครับโอ้ได้ปลาเยอะแล้วนะครับ โอ้แป๊บเดียวนะครับน้ำแห้งครับ ใช้เวลาในการสูบไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำนี่เป็นเม็ดนะครับแต่ว่าทำการสูบแป๊บเดียวนะครับ ชาวบ้านก็พากันมาจับปลานะครับ ห้วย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 ไหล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 ห้วยไหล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  <laughs> โอ้ย น่าจะลงไปเปิด ร่องน้ำฝั่งทางนู้นนะครับ นี่โคลนไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ไปไป ไหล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  <laughs> ก็จะเดินไปขอบฝั่งไปนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะ มาปิดร่องน้ำฝั่งนี้นะครับไหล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  <laughs> ห้อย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  โอ้ปลาครับนั่น อุ้ยปลาอย่างเยอะครับขึ้นมาเห็นอย่างหนอ เสียงอาจจะดังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้มีท่อสูบซิ่งนะครับ กลับคืนกลับคืน โอ้ลุงได้ปลาดุกนะครับ ยะ ไม่ เหยียบแหลุงเด้อ <laughs> โอ้ ลุงกำลังได้ปลาดุกนะ เดินไปจะเหยียบแหลุงอีกโอ้ นี่ ชอบครับเล่นยีโคลนนี่เห็นน้ำเห็นโคลนไม่ได้นะครับชอบคนนี้นี่ อาจารย์ตุ๋ยนะครับ ไปเลยเกินเกินเกิน <laughs> เออ ว้ายตะของเด้ ไปครับ ลงไปเปิดร่องน้ำครับ โอ้ลุงได้ปลาเยอะมากครับเนี่ยมีตัวใหญ่ๆนะ โอ้ แหเด้อเหยียบแหเด้อ นั่นแน่ แต่โอ้โห เอาแหไปครอบนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนั่น อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ